ก็สำหรับพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับรถดัมนะครับรถแบ็คโฮนะครับเริ่มเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับ ตอนนี้หน้าดินก็เตียนหมดแล้วครับตอนนี้ กำลังมีรถบดนะครับรถแบ็คโฮรถอะไรพวกนี้นะครับไล่เคลียร์พื้นที่ปรับระดับแล้วครับ ตอนนี้ทำทางบริการแล้วครับ ก็เริ่มมีความคืบหน้ามากขึ้นแล้วนะครับ จริงๆสัญญานี้นะครับเขาเพิ่งลงนามเมื่อ เดือนสิงหาคมนะครับ ปี 2566 นะครับ เลยทำให้ความคืบหน้ามันยังไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากนะครับความคืบหน้า เท่าที่สังเกตนะครับ ช่วงบริเวณจากนี่ยาวไปจนถึงมวกเหล็กเลยนะครับ ก็จะมีแค่การเข้ามาเคลียร์พื้นที่เคลียร์หน้าดินเฉยๆนะครับ แล้วก็เข้ามา ทำทางบริการประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไม่ได้มีการเข้ามาเจาะเสาเข็มแต่อย่างใดนะครับ ก็นี่ก็เป็นความคืบหน้าคร่าวๆนะครับ ที่จะนำมารายงานให้ทุกท่านได้เห็นเนาะ นะครับสำหรับช่วงจาก หินลับมาจนถึงมวกเหล็กเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่สถานีมวกเหล็กเดิมนะครับ ตอนนี้แนวรถไฟความเร็วสูงก็จะยังอยู่ทางขวามืออยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงบริเวณนี้ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์ลิ่งอะไรเลยนะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับทุกท่านเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นตัวสถานีมวกเหล็กเดิมนะครับ โอเคครับผมเดินทางเข้าสู่ที่สถานีมวกเหล็กแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ ตัวทางรถไฟทางไกลก็จะ โค้งออกนะครับ วิ่งรอบ แอ่งมวกเหล็กนะครับ ส่วน ตัว รถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะตรงขนานไปกับ ตัว ทาง รถไฟทางไกลนะครับ ที่ท่านเห็นสะพานสูงๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะขนานกันไป จนถึงนู่นเลยครับ ทางที่ ตัว รถไฟทางไกลโค้งกลับมา หาตัว รถไฟความเร็วสูงเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับตัว รถไฟทางไกลก็จะทำการ เบี่ยงออกไปทางขวามือนะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะตรงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ข้อมูลมาจากพี่ๆที่รู้จักกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ตรงแถวๆวัดน้ำพุนะครับเริ่มมีการ เคลียร์หน้าดินแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับที่ ได้มาจากเพจโครงการนะครับ ก็จะแสดงให้ทุกท่านเห็นนะครับว่า แนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะขนานไปกับ รถไฟทางคู่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางรถไฟเส้นเก่านะครับก็จะ โค้งมารอบๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเวียนกลับมา ขนานกับแนวรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟทางคู่ เส้นใหม่นะครับเนี่ยครับก็จะมาขนานกันตรงบริเวณนี้พอดีเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับตัว ทางรถไฟความเร็วสูงแล้วก็ รถไฟทางคู่นะครับก็จะ ทำการลดระดับลงนะครับแล้วก็ จะเปลี่ยนไปเป็นระดับดินนะครับตรงตำแหน่งของโรงงานยาหม่องพอดีเลยนะครับเดี๋ยวพอไปถึงจุดนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับว่าโรงงานยาหม่องอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็ดูแนวเขตของ ตัวรถไฟความเร็วสูงนะครับตอนนี้รถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ขวามือสุดนะครับรถไฟทางคู่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับส่วน รถไฟทางไกลเส้นเก่านะครับก็จะเนี่ยครับเรากำลังวิ่งกันอยู่นะครับ เนี่ยครับก็จะขนานกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับตัว ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็กำลังจะลดระดับลงพร้อมกับรถไฟทางคู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นระดับดินนะครับตรงโรงงานยาหม่องนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้ไปนะครับประมาณ เกือบ500 เมตรนะครับทุกท่าน ซึ่งตำแหน่งของโรงงานยาหม่องนะครับอาจจะต้องได้เวนคืนทั้งหมดเลยนะครับอาจจะต้องทุบทำลายโรงงานทิ้งนะครับ เนี่ยครับตรง ตำแหน่ง ที่จะ ผ่านของโรงงานยาหม่องนะครับเนี่ยครับ ก็คืออยู่ตรงแนวเขตความเร็วสูงพอดีเลยครับ คือแบบว่าโอ้เป็นถือว่าเป็นโชคซวยของโรงงานมากเลยนะครับแบบอยู่ตรงแนวเขตพอดีเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวเขตเส้นทางกัน ในภาพถ่ายทางอากาศกันนะครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นไปยังไงนะครับ เนี่ยครับผมก็ เหมือนที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับ ตัว รถไฟความเร็วสูงอยู่ขวามือสุดนะครับรถไฟทางคู่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็รถไฟทางไกลเส้นเก่าก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ตรงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับพร้อมทั้งจะ ลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็น ตรงระดับดินตรงแถวใกล้ๆโรงงานยาหม่องพอดีนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับจุดตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็อาจจะต้อง อยู่เป็นจุดสร้างสะพานให้รถ เนี่ยครับเส้นทางตัวนี้รอดด้วยนะครับโอ้โห นะครับโรงงานยาหม่องนี่โดนเต็มๆเลยครับจุดนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับทางก็จะเป็นระดับดินนะครับ ตรงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับตรงเป็นแนวอย่างนี้ไปยาวเลยนะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับแนวทางรถไฟทางคู่ปกตินะครับ ที่ตรงตำแหน่งนู้นนะครับประมาณเกือบๆกิโลเมตรนึงเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับถึงจะ ขนาน ไปกับ แนวรถไฟทางคู่ปกตินะครับ แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆจนถึงนู่นนะครับ กลางดงปางอโศกเลยนะครับ แล้วค่อยจะพอถึงปางอโศกค่อยจะเปลี่ยนเป็นทางยกระดับอีกรอบหนึ่งครับผม เนี่ยครับพอมาถึงจุดนี้นะครับตัวทาง รถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะเริ่มกลับมาขนานกับรถไฟทางคู่ ตามปกติแล้วนะครับ โดยความคืบหน้าตรงช่วงบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรมากนะครับ ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่เคลียร์ต้นหญ้าต้นไม้แต่อย่างใดนะครับตอนนี้นะครับพื้นที่ก็ยังเป็น แบบเดิมอยู่นะครับตอนนี้ก็คือเนี่ยครับเห็นหลักเวนคืนไหมครับที่ ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ พื้นที่ก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่อะไรครับยังไม่ได้มีการมาเคลียร์ต้นไม้ให้เป็นร่องทางให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับ ก็ยังเป็น ป่าอยู่ปกติอยู่นะครับสำหรับพื้นที่บริเวณช่วงจาก มวกเหล็กนะครับ ช่วงเลยโรงงานยาหม่องนะครับมาที่ สถานีกลางดงนะครับก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับ สำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็นร่องรอยการเคลียร์ร่องทางเก่าๆไว้นะครับตอนนี้ก็ หญ้าก็ กับต้นไม้เล็กๆก็กลับขึ้นมาเกิดอีกรอบ เราก็จะเดินทางเข้าสู่ที่สถานี กลางดงนะครับ ก็สำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับ ในอนาคตนะครับตัวสถานีกลางดงนะครับก็น่าจะโดน ทุบทำลายออกนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตนะครับ เนี่ยครับเดินทางเข้ามาถึงที่สถานีกลางดงแล้วนะครับ อยู่ช่วงกลางดงนะครับทางรถไฟความเร็วสูงก็จะยังเป็นทางระดับดินอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะไปเชื่อมกับ ตัวสัญญาที่ 1-1 นะครับซึ่งทำไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ก็อันนั้นเป็นเส้นทางที่ การรถไฟของประเทศจีนนะครับที่เขามาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้นะครับเขาก็ มาทำที่ตรงสัญญาที่ 1-1 นะครับอันนั้นก็ ก่อสร้างโดยกรมทางหลวงนะครับซึ่งเขาก็ทำไว้ตรงสัญญาที่ 1-1 นะครับระยะทางก็ประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์พื้นที่แต่อย่างใดนะครับตอนนี้ก็ ต้นหญ้าก็ สูงขึ้นเต็มแล้วครับตอนนี้ต้นไม้นะครับรวมถึงต้นผักกระเฉดด้วยนะครับ เนี่ยครับในอนาคตพวกต้นตาลนะครับ2ต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ข้างหน้านะครับในอนาคตก็น่าจะไม่รอดนะครับ คิดว่าน่าจะโดน เอาออกแน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตพอดีนะครับ ก็รวมไปถึงต้นจามจุรีนะครับที่อยู่ก่อนถึง ทางเกือกม้านะครับตรงนั้นก็ น่าจะไม่รอดเช่นกันนะครับ ก็น่าจะโดนเอาออกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับต้นจามจุรีที่ผมพูดถึงนะครับอยู่ตรงกลางของแนวเขตพอดีเป๊ะเลยครับ ก็ในอนาคตถ้ามีการเข้าพื้นที่ก็น่าจะเป็นต้นหนึ่งที่โดนขุดออกนะครับ เนี่ยครับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะทำการลอดใต้สะพานเกือกม้า ตรงนี้พอดีเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเชื่อมกับตัวสัญญา 1-1 นะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าที่เรากำลังจะมองเห็นตรงนี้ครับ สัญญาที่ 1-1 นะครับ มีระยะทางทั้งหมด 3.5 กิโลเมตรนะครับ ก่อสร้างเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2560 นะครับ โดยมีกรมทางหลวงนะครับ เป็นผู้ก่อสร้างนะครับ ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 2 ปี 6 เดือนนะครับ ถึงจะก่อสร้างเสร็จนะครับอันนี้ ส่วน หลังจากนี้นะครับ พอ ถ้าสัญญาที่ 3-1 นะครับเขาดำเนินการมาถึงช่วงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นคนที่จะมา ใส่รั้วตรงบริเวณนี้ให้นะครับ สัญญาตัวนี้นะครับสำหรับผมมองว่ามันเป็นสัญญา ที่มีมูลค่าที่แบบว่า ประเมินค่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสัญญาที่ว่า จีนเขาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เราเรียนรู้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าใช้สำหรับในการศึกษาเพื่อที่จะพัฒนา แนวทางของทางรถไฟเราต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เนี่ยครับ สัญญาที่1-1ก็จะมาสิ้นสุดตรงบริเวณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะ เชื่อมต่อกับสัญญาที่3-1ต่อไปนะครับอันนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตัว สถานีปางอโศกนะครับ หลังจากที่เลยสถานีปางอโศกไปสักเล็กน้อยนะครับหลังจากนี้นะครับตัว ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเริ่มทำการยกระดับขึ้นนะครับเพื่อข้ามตัวสะพานเกือกม้านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดที่ จะทำการยกระดับขึ้นนะครับเดี๋ยวมันก็จะเลยตัวสถานีปางอโศกไปสัก เล็กน้อยนะครับประมาณ250เมตรนะครับก็จะเป็นจุดที่เริ่มต้น ยกระดับนะครับผม ในอนาคตนะครับเข้าใจว่าตัวสถานีปางอโศกเก่านะครับ ก็น่าจะโดน เคลียร์ออกนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขต รถไฟความเร็วสูงด้วยเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสักจุดสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเห็นจุดที่จะเริ่มต้นยกระดับนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นตรงเสา ที่เป็นตู้โทรเลขนะครับ นั่นนะครับตู้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตู้โทรเลขนะครับเอาเป็นว่าตู้ไฟฟ้าแล้วกันนะครับตรงตำแหน่งที่เป็นมีตู้ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ ตู้ควบคุมเนี่ยครับ ตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ตัวทางรถไฟความเร็วสูงจะเริ่ม ยกระดับนะครับทุกท่านก็จะเริ่มยกระดับตรงนี้นะครับแล้วก็จะยกระดับสูงขึ้นเพื่อ ข้ามตัวเกือกม้า ไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็คือ พอหลังจากนี้นะครับก็จะยกระดับ ไปเรื่อยๆเลยครับอยู่ทางฝั่ง ขวามือนะครับ แล้วก็จะยกระดับไปจนถึงตัวปตท.มิตรภาพกลางดงนะครับพอถึง ตรงนั้นนะครับก็ถึงจะเปลี่ยนฝั่งนะครับมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็ถึงปตท.มิตรภาพกลางดงแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับตัว รถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะค่อม ตัวรางรถไฟทางไกลนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับเป็นทางยกระดับอีกแบบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถึงจะ พอตรงไปเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้านมอหลักหินนะครับตัว แนวเขตรถไฟทางไกลนะครับก็จะโค้งออกมาฝั่งขวานะครับ เลยทำให้ตัวรถไฟความเร็วสูงนะครับจะต้องตรงเข้าไปในหมู่บ้านมอหลักหินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายทางอากาศกันนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่ง ซ้ายมืออยู่นะครับตอนนี้นะครับทางรถไฟความเร็วสูงอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะ ยกระดับข้ามเกือกม้าตรงบริเวณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะ ตรงไปเรื่อยๆแบบนี้อยู่นะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงก็ตรงไปอยู่ฝั่งซ้ายอยู่นี้นะครับพอจะถึงหมู่บ้านมอหลักหินนะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับตัวรถไฟทางไกลนะครับก็จะ เป็นจุดที่โค้งนะครับส่วนรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะตรงมาเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับตรงข้างหน้านะครับตอนนี้รถไฟทางไกลเริ่มโค้งออกแล้วนะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูงของเรานะครับก็จะตรงอย่างเดียวเลยครับ ตรงเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็จะตรงไปจนถึงนู่นเลยครับตัว โค้งรถไฟตัว S นะครับตรงทางที่จะ ไปสถานีบันไดม้าตรงนั้นเลยครับซึ่งเป็นจุด สิ้นสุดสัญญานะครับของตัว 3-1 นะครับเนี่ยครับตรงบริเวณนี้ก็ ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็ตรงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับส่วนตัว รถไฟทางคู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มเบี่ยงออกขวาไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะตรงเข้าหมู่บ้านแบบนี้นะครับ โดยทางในหมู่บ้านนะครับก็จะเป็น ตัวสะพานยกระดับนะครับกึ่งระดับดินนะครับเพราะว่า ลักษณะของพื้นที่ทางกายภาพตรงนี้นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงนะครับเขาก็เลยจะต้องทำตัวทั้ง ระดับดินแล้วก็สะพาน ยกระดับนะครับเพื่อที่จะทำระดับความสูงมันมีความ balance กันนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวสะพานอยู่ 2-3 จุดนะครับทุกท่าน แล้วหลังจากนั้นนะครับพอเลยสะพาน 2-3 จุดตรงนี้ไปแล้วนะครับก็ถึงจะ เปลี่ยนเป็นทางระดับดินนะครับยาวไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาเลยครับผม พอเลยทางยกระดับตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นทางระดับดินแล้วครับและนี้ก็จะเป็นระดับดินยาวไปจนถึงนู่นเลยครับจุดสิ้นสุดสัญญานะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ ตัวสัญญาที่ 3-3 นะครับซึ่งจะเป็น สัญญาของ ตัวบันไดม้านะครับถึงลำตะคองนะครับตรงช่วงบริเวณข้างหน้าที่เรากำลังมองเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับก็จะเป็นโค้ง รถไฟตัว S นะครับของ เส้นทางที่จะเข้าไปที่สถานีบันไดม้านะครับทุกท่าน นี่ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปแล้วครับ ซึ่งความคืบหน้านะครับบริเวณนี้นะครับก็ตั้งแต่จาก ตัวปางอโศกมาจนถึงเนี่ยครับจนจะถึงจุดสิ้นสุดสัญญานะครับตอนนี้ก็ มีแค่ช่วงที่อยู่ในเขตของ แนว เส้นทางรถไฟทางไกลเท่านั้นนะครับถึงจะมีการเคลียร์หญ้าเคลียร์ต้นไม้ออกนะครับพอมาถึงช่วง เข้าป่ามามอหลักหินมานะครับแล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดสัญญานะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของ 3-1 นะครับตรงนั่นแหละครับเครื่องหมายลูกศรตรงนั้นเลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัว แอดเองนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ วันนี้ก็ความว่าสวัสดีนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับชม ตัว โค้งตัว S นะครับของ เส้นทางรถไฟนะครับจาก ตรงนี้นะครับที่จุดสัญญาที่ 3-1 ไปถึงบันไดม้าเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ